สวัสดีฮะพบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผมเชื่อไหมเมื่อก่อนนะผมเคยได้ยินนะที่เขาว่าคนดีขี่ Honda คนบ้าขี่ซูโอ้โหตอนนี้เปลี่ยนแล้วแนวคิดผมเปลี่ยนแล้วคนบ้าลองมาขี่นี่ดูฮะจัดไปเลยครับสำหรับเจ้า Ducati Hypermotard แปดสองหนึ่งโคตรดุ คันนี้รถปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับ ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด พร้อมเลขทะเบียนสวย เจ็ดเจ็ด นะครับผม โอ้โห แล้วเป็นกรุงเทพหมดเก่าด้วย ก็คือหล่อเลย มาดูกันเลยครับ ของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ก่อนไปดูของแต่งมาดูยางก่อน ยางโลโซทูนะครับ อย่างเยอะเลย กาดหม้อน้ำ อาร์ แอนด์ จี นะครับผม แล้วก็ตัวบังหม้อน้ำเป็นคาร์บอนนะครับ คาร์บอนหลายจุดอยู่นะ ข้างโครง กาดท่อ คาร์บอนหมดเลยนะ นี่กาดท่อตัวนี้ด้วย โอ้โห พอบอกกาดท่อตัวนี้ด้วย โอ้โห ท่อเทอร์มิแท้นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกันนะโคตรดุบอกเลยว่าชอบ สีเสือสวยนะครับ แทบไม่มีตำหนิเลย สวยต่อมาที่ผมบอกยางหน้าหลังสวยเลย อย่างเยอะมาก แล้วรถ โอ้โห ลืมบอก รถไม่หมื่นกว่าโลอ่ะ เจ้าของดูแลอย่างดีเลย นี่กันดีดคาร์บอนเหมือนกันอ่าไฟเลี้ยวหลังนะครับ เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แล้วนะ ก็ดูไม่เก่าไม่แก่ ทะเบียนคู่เจ็ดมีราคานะ ตอนนี้ก็มีประมาณ หมื่นห้าพัน สองหมื่น แล้วอะเพราะตองเจ็ดไปไกลแล้วไป สามหมื่น แล้ว ของแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ วัดโวลต์เปิดปิดได้ด้วยนะ นี่ วัดโวลต์แล้วก็สปอตไลท์นี่สวิตช์อยู่นี่ทำมาสวยเลย อยู่นี่ครับผม นี่สปอตไลท์ดูเลขไมล์คันนี้กันเลยนะครับผมนี่ผมบอกแล้วระบบทุกอย่างใช้ได้ปกติ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น รถ service เรียบร้อยนะครับผม ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยฮะ ชึงชึกชึง ฟังเสียงเทอร์มิดิ โคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะ เป็นไงเขาจะเป็นสองเสียงนะอ่า ตอนนี้เรายังไม่เบิ้ลเนี่ยเสียงดุพอเบิ้ลปุ๊บ เป็นไงรถเบาโหด เอ บี เอส คันนี้ปกตินะครับผมมาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับอ่าไฟลงไฟเลี้ยวซ้าย ขวา พับไฟ สปอตไลท์นะครับนี่พับซ้ายขวาหูสปอตไลท์สวย แต่ หูแต่ลมอีก ซ้าย ขวา เบรก โอเค แล้วโคตรชอบเลยนะ ขออนุญาตดับเครื่อง คันเร่งไฟฟ้าแต่คลัตช์สายโอ้โหโดดจัดสนุกมาก <laughs> จัดไปครับผมสำหรับเจ้า Ducati Hypermotard แปดสองหนึ่งรถปี สิบสามจุดสิบสี่ คันนี้นะฮะ ขออนุญาตขายเงินสดอย่างเดียว ที่ขายสดอย่างเดียว ไม่ได้ว่ารถลงเล่มหน้าสิบปงสิบแปด ไม่ใช่นะ รถปี สิบสามจุดสิบสี่ ไฟแนนซ์ไม่ได้รับจัดแล้วนะครับผม ก็เลยขายสดอย่างเดียว พร้อมเลขคู่ เจ็ด หมวดเก่าไปเลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ตลาดแตกดีครับราคานี้ <laughs> แล้วได้ทะเบียนสวยไปด้วยนะฮะ สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC เลียบสาย หรือจะดูตัวจริงก็ได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์แอดแอด ARM UTCC ลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมและมาช่วยให้คะแนนกันด้วยนะครับว่าส่วนของผมกับส่วนของลูกค้าสวยเดียวกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมคันนี้สำหรับรถปีสามจุดสิบสี่นะเอาไปเลยคันนี้ เก้าจุดห้า เลยโอ้โหแล้วรถไม่หมื่นกว่าเองอะไม่หมื่นเจ็ดถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ